หลังจากที่ จาก บอกคลิปแจกรางวัลไปแล้วนะคะ ก็ขอมาขายของนิดหน่อยนะคะ ก็คือว่าตอนนี้ลาลูลี่กำลังจะออกแล้วนะคะ ลาลูลี่ก็รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นอย่างนี้นะคะลาลูลี่ก็คือว่าเป็นมาร์กหน้านะคะ sleeping mask ก็ได้หรือว่าจะมาร์ก20 นาทีแล้วล้างออกก็ได้ จะช่วยเรื่องผดผื่นสิวแล้วก็ แต่ไม่ละลายสิวอุดตันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วสิวอุดตันจะเด้งนะคะ แล้วก็ ช่วยเรื่องความขาวใสค่ะ ก็คือมาร์ก1ครั้งเนี่ยเท่ากับทาครีมบำรุงผิวไว้3วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็มากันแค่2ครั้งก็พอแล้วนะคะเริ่มมากๆเลยตอนนี้ก็คือเรียบร้อยหมดแล้วรอแค่กล่องพอดีส่งกล่องไปแก้เลขอย.นิดหน่อยนะคะ ก็คือจะพร้อมขายวันศุกร์นี้นะคะ ก็ติดตามชมได้นะคะ การันตีถึงความเลิศนะคะ แล้วก็ส่วน คลิปที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาสอนตรวจครีมที่แบบว่ามี สารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือซื้อครีมตามท้องตลาดมาตรวจนะคะ แล้วมันก็เจอแบบค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้ก็เลยต้องใช้ความรอบคอบนิดนึงในการแบบว่าตรวจออกมา เพราะอาจจะโดนแบบโจมตีกลับได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบโดนหลายด้านมากๆเลยเหมือนกันเนาะ ก็ อย่างคลิปที่มีคนบอกว่าแบบในเว็บพันทิปหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่พูดถึงครีมเนี่ย ก็มีน้องลูกค้าคนหนึ่งอะค่ะบอกมาว่าแบบ จริงๆรู้ว่าแบบใครเป็นคนแบบว่าตั้งกระทู้ก็คือไม่ได้ใช้ครีมจิ๊บนะคะ แต่ว่าแค่เห็นว่าครีมนางดีแล้วก็สนุกดีที่ทำนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบเอาผิดอะไร แต่ก็เดี๋ยวคงมีวิธีจัดการ ก็มีหลักฐานแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อเนี่ยมาขอดูหลักฐานได้เลยนะคะ ว่ามีการบอกกล่าวมากันจริงๆเนาะ ก็ อยากจะบอกคนที่ทำอย่างนั้นนิดนึงนะคะ ว่าคุณอาจจะสนุกแค่อารมณ์ชั่ววูบที่คุณแบบว่าได้ทำร้ายคนอื่น หรือว่าได้พูดไม่ดีถึงคนอื่น แต่ว่าเวรกรรมนั้นนะมันมีจริงยังไงมันก็จะตกมาถึงตัวคุณแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้น แล้วก็ส่วนหลายๆคนบอกว่าครีมเนี่ยใช้แล้วสิวขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆเนี่ยจิ๊บจะบอกไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่าครีมจิ๊บใช้แล้วมีโอกาสสิวขึ้น เพราะว่า จิ๊บ มีตัวที่แบบว่า ทำให้สิวมันเด้งขึ้นมาเป็นตัวที่รักษาสิวจากใต้ผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะใช้ครีม LPB ครีมเนี่ยอยากให้มีความสมัครใจก่อนนะคะ ที่จะ รับกับสภาพที่จะ มีสิวอุดตันเด้งขึ้นมาได้ แต่ว่าทำไมถึงต้องสิวขึ้นก็เพราะว่าเพื่อผิวหน้าที่แบบดี ในอนาคตและตลอดไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจว่าก่อนจะใช้ครีมเนี่ยก็คืออยากให้ยินดีที่จะ เห็นว่าแบบว่าแบบมันมีสิวขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ยด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิ๊บไม่เคยบอกเลยว่าครีมจิ๊บเนี่ยใช้แล้วสิวไม่ขึ้น แต่จิ๊บบอกแล้วว่าถ้าเป็นคนที่มีผิวอุดตันเนี่ยยังไงก็ขึ้นนะ แล้วก็หลายคนบอกว่า ไม่ได้ใช้แบบใช้ cleansing ล้างหน้าแล้ว แต่ทำไมยังมีสิวอุดตัน ก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเลือกใช้ cleansing เนี่ยที่ไม่เหมาะกับสภาพผิวหน้าค่ะ อย่างเช่นคนผิวมันเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งที่จะใช้ cleansing เป็นเนื้อครีมหรือว่าน้ำมันนะคะ รวมถึงของจิบด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนผิวมันจะใช้ได้ ก็คือว่าแนะนำว่าถ้าคนผิวมันเนี่ยแนะนำให้ไปใช้ cleansing ที่เป็นกระดาษเช็ดหน้านะคะ ซึ่งจิ๊บเองก็ เดี๋ยวหาก่อนว่ามีหรือเปล่านะ คือ ไม่มีตัวอย่างให้ดูอะแต่ว่าเวลาไปต่างประเทศอะไรเงี้ยจิ๊บก็จะใช้แบบเป็นกระดาษเช็ดหน้าอะไรเงี้ย ห้ามใช้ baby oil เช็ดทั่วหน้านะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้อุดตันได้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยไปโดนครีมที่มันแบบรักษาสิวมันจะเด้งๆออกมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ครีมกันแดดหรือว่าครีมรองพื้นที่บอกว่าสามารถล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้อะไม่มีนะคะ รวมถึงของจิ๊บที่กำลังจะทำออกมาก็ไม่สามารถล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เอ้ยล้างน้ำเปล่าได้ต้องล้างด้วย cleansing เท่านั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือว่า โฟมล้างหน้าที่แบบเป็นเนื้อครีมข้นๆเนี่ยนี่ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดสิวอุดตัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้เข้าใจเรื่องสิวอุดตันนิดนึงก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีครีม อันไหนที่แบบว่า คือถ้าเป็นครีมแบบบำรุงผิวธรรมดาที่ช่วยเรื่องความขาวใสอะมันไม่อุดตัน แต่ถ้าเป็นครีมที่แบบอยู่ในครีมตอนเช้า มันจะมีส่วนผสมของกันแดด ตรงนั้นอาจทำให้อุดตันได้ ไม่สามารถล้างด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้นะคะ ต้องใช้ cleansing นิดนึง สิวอุดตันเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่า ใต้ผิวเราเนี่ยมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันไปโดนครีมที่รักษาสิวมันถึงจะเด้งออกมานะคะ ก็อยากให้ทำ ยังไงอะเข้าใจนิดนึงก่อนใช้นะคะว่าสำหรับคนที่ มีสิวอุดตันอยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมีโอกาสเกิดสิวอุดตันขึ้นมานะคะ อยากให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงเนาะจะได้แบบว่าไม่เป็นการแบบโวยวายหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ระยะเวลาในการรักษาสิวอุดตันเนี่ยไม่สามารถตอบได้ว่านานแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวลูกค้าด้วยอะค่ะว่า มีวินัยในการรักษาผิวแค่ไหนด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบว่า เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจิ๊บมาอธิบายเรื่องสิวอุดตันในคลิปต่อไปเนาะเอาแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะโอเคไปละบ๊ายบาย